ทำไมต้องเอาตอนนอนกลางวันอ๋อเพราะกลางวันมันมีแดดวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะ วะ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  วะวะเอะวะวะเอะ
สวีดัสสวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ มีน้องบอกว่าไอ้ตัวนั้นจับไม่ได้เว้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันจับได้น้องมันจะมี2ตัว ตัวเนี้ยจับไม่ได้ไอ้ตัวที่ไม่เท่ไม่ใส่หมวกเนี่ยจับไม่ได้นะฮะส่วนตัวเนี้ยจับได้นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลยฮะ Elemental Golem ตัวนี้แบบ8ดาวอ่ะ คุณหมานะครับ Field Hunter เนี่ยยังแค่7ดาว แล้วก็ตัวนี้กี่ดาวเนี่ยตัวนี้ก็8ดาวนะฮะ เอาละวันนี้เราต้องจับตัว8ดาวแล้วเว้ย พี่มีทองคำอยู่10แท่งพอดีในการครับอาน2ตัวนี้นะครับพี่ดูแล้วมันจะใช้ทองคำ5อัน ไม่แน่ใจว่าเรียนหรือยังวะไปดูแล้วเรียนมาหรือเปล่าดูดิ ไซคอปกันเลยตัวแรกครับผม CYC ไซคอปน่าจะอยู่ในหมวดหมู่นี้ปะ ไหนอะ ไหนอะ นี่เอาครับเรียนรู้มา อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโกเลมใช่ไหม GOL นี่เหมือนกันเลยครับผม ไปฮะครับอ่านกัน ในนี้มีอยู่3ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วทองคำมี6นะฮะ มี6แล้วก็มาตู้นี้เหลือไหม มี3เป็น9มี9เหรอเฮ้ยพี่ว่าพี่นับได้10นะ นี่อีก1อันอีก1อันนะฮะคือฆ่าโกเลมมันก็ได้ทองว่ะดีว่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็ไล่ฆ่าโกเลมเนาะไม่ต้องเสียเวลาไปขุดนะครับทองเราก็ใช้เฉพาะที่มันจำเป็นจริงๆหนังด้วยหรือป่ะเฮ้ยอะไรวะ นึกว่าข้างนอกมีเหตุตกใจหมด ต้องใช้เป็นพรามเมจิคอตัวนี้ด้วยแล้วก็ใช้เป็นหนังเราน่าจะพอแล้วที่ตัวเรานี่สองตัวนี้ ครับมาเลยครับ1อันอ้าวอันนี้ขาดอะไรเนี่ยขาดหนังเหรอ หนังไม่พอเหรอใช้เยอะเหรอ ไม่เป็นไรเรามีอีกเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ได้อยู่ตู้นี้แววแววอยู่ตู้นู้นฮะ เราจะต้องโหดขึ้นเรื่อยๆโหดขึ้นเรื่อยๆทีเล็กก็อยากจับนะทีเล็กก็มีนะครับ เอาล่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เราครับอะไรมาแล้วครับของไซคอปมาแล้วต่อมาก็เป็นโกเลม แต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปนู่นก่อนว่ะไปป่าเวทมนต์นะครับเพื่อไปเก็บเบอร์รี่กับเก็บไม้มาครับเป็นลูกกระสุนก่อนเพราะตอนนี้เรามีกระสุนอยู่แค่4นัดว่ะ เอาล่ะไปกันเฮ้ยลืมเกือบลืมไปแล้ว พี่จะ craft เป็น spy card ว่า spy card เดี๋ยวดูดิ ของเราต้องใช้อะไรบ้างวะ spy card อะ spy card อ้าวยังไม่ได้เรียนมาเหรอ ยังไงวะเนี่ย SP spy card ก็เรียนมาแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ในโต๊ะแน่นอนถ้างั้น จะดูว่ามันใช้อะไรบ้างไง SP นี่ไงตัวนี้ อ๋อแล้วขาดแค่กระจก3อันนี่ว่า เอาละแล้วกระจกนี่ต้องเอาทรายไปเผาดิ ทรายในตัวเราไม่มี อ๋อนี่ไงกระจกใช่ไหมเออนี่ไงเผามาแล้ว พี่ก็พี่เผามาแล้วก็งงอยู่ เอามาฮะมาฮะ น่าจะ craft ได้แล้วนะ spyglass spyglass นี่ไงน้อง craft item 1อัน เอามาไว้ที่เลข8เลย นี่ คือตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นค่าสลบจากระยะไกลไง เห็นเลเวลเห็นอะไรเลยไง แต่ถ้าสแกนเฉยๆอ่ะ มันจะไม่เห็นเว้ย เอาใส่ไปเอาของใส่ไปที่ไม่ใช้ก็ใส่ไป อีกใจหนึ่งก็อยากไปเล่นแบบหิมะนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โกเลมมันน่าจะกินเป็นหินปะเอาหินไปด้วยดิ เฮ้ยเดี๋ยวไปแวะเอาข้างทางก็ได้หินเยอะแยะ เออ ไปฮะ ไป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  วู้ฮู้ ลูกเราโหดอยู่แล้วนะครับ ขึ้นได้ไหมลูก นี่ ขึ้นได้ด้วย ขึ้นได้ด้วย เอาละ เก็บเบอร์รี่ก่อน เก็บเบอร์รี่ก่อน ปึ๊บ ไปเก็บเบอร์รี่ก่อนครับ กระโดดฟันไม้ กระโดดฟันไม้ ดู ดู ยืนฟันไม้ข้างบนก็ได้ แต่ไม่โดน <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ว่ะ ตัวนี้ไม่ได้ มันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งว่ะ ไม้อันนี้มันไม่ใช่ที่มาคราฟนะครับ มันต้องเป็นแบบแนวตั้งอ่ะ นี่ต้องเป็นแบบนี้ 70 อันได้อยู่เลยฮะ ที่เหลือก็จะเป็น เบอร์รี่ เก็บมา โอเค เบอร์รี่ 70 น่าจะพอแล้วมั้ง เก็บไปเผื่อหน่อยก็ดีว่ะไป เผื่อว่าวันหน้าจะไม่ต้องเสียเวลามานะครับ เอามา เก็บเบอร์รี่ก่อนน้อง เอาเยอะๆเลย จะได้ตัวโหดอีกแล้วครับ EP นี้ เอาล่ะ ครับมาครับมา เฮ้ย ขาดอะไรวะเนี่ย อ๋อ ขาดวีเมจิกสโตน ไอ้บ้า เอ้ย ในตัวนายน่าจะมีไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ล่ะ 12 อันนะครับ 12 อันน่าจะพออยู่นะ รวมของเดิม 4 เป็น 16 ค่าสลบมันคงไม่สูงขนาดนั้นหรอกมั้ง เอาล่ะ แต่ถ้าเราเจอหมาเราก็จะกัดละกัน กัดหมาเอานะฮะ หมาน่าจะ drop ดี ไปกันครับผม จุดเดิมเราตรงนู้นเลยนะ เห็นพีระมิดอยู่นะครับ ถ้าถามพี่ระหว่างโกเลมกับไอ้ไซคอบอยากได้อะไรอ่ะ พี่อยากได้ไซคอบมากกว่าว่ะ เฮ้ยโกเลมข้างหน้าว่ะ มาดิไม้ไฟไม้ไฟมา นายมันเป็นแค่ทางผ่านไอ้น้อง เราจะเอาหมาเนี่ยจะเอาหมาข้างหน้านี่มา โอ้โหโอ้โหแรงแรงแรงเหมือนแรงทำเหมือนแรงนะทำเหมือนแรงนะ เวล50ด้วย โอเคได้มาอีก5อัน แจ่มครับ เดี๋ยวพี่ส่องโกเลมก่อน เราสามารถส่องบนหลังได้เลยเว้ย เวล13ค่าสลบ5,800 13ไม่เอาหรอกมั้ง ไม่เอาไม่เอา โอเค มีกล้องนี้ก็ดีเลยดิวะ ว่าจะค้าตั้งหลาย EP แล้วพี่ลืม <laughs> เนี่ยตัวนี้ก็โหดอยู่ปะ เดี๋ยวลองดูดิ ค่าสลบ 9,000 นะครับ เลือด 10,000 8 ดาวเหมือนกัน เดี๋ยววันหลังค่อยจับดีกว่า เราไม่มีอาร์มันมาไง อาร์เราไม่ได้คราฟมานะครับ เอาตัวที่เราคราฟอาร์มาก่อน โกเลมตัวนี้ขอให้เวลสูงนะ พี่ยังไม่เจอไอ้ตัวไซคลอปที่ใส่หมวกเลยอะ วิ่งหาไซคลอปนี้เผื่อมี เพราะว่ามันเท่ดีอะโกเลมนี่มันอยู่ไงก็อยู่อย่างนั้นอยู่แล้วไง เฮ้ยดูไงดูไง ดูไงดูไงดูไง ไอ้ใส่หมวกไอ้ใส่หมวกเวลอะไรวะ เวล50น้องเอา เดี๋ยวต้องกัดไอ้หมาก่อนว่ะ ต้องกัดไอ้หมาก่อนว่ะ ไอ้หมาตายแล้ววิ่ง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 ต้องรอตัวนี้ไปว่าน้องได้แล้วได้แล้วเวล50เวล50ลูกวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ ตามมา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  มันน่าจะตีเราไม่ตายหรอกมั้งมันน่าจะตีไม่แรงหรอกมั้ง เราเดินวิ่งเดินวิ่งวิ่งลูกวิ่ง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  แต่มีหน้าหมดอีกกูโอ้ยโดนตีโดนตี โอ้ยโอ้ยโอ้ย148 148อดทนไหมนะลูกอดทนไหมนะอดทนไหมนะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้รักษาระยะหน่อยเดี๋ยวมันไม่ตาม เอาละเอาละมันมาแล้วมันมาแล้วน้องเอาได้แล้วได้แล้ว มาดิมาดิมาดิมันจะเข้าไปให้ปะวะ มันจะตกให้ปะวะ อุ้ยมันตีกูมันตีกูลงไปลงไปนายลงไปลงไปลงไป ลงไปดิแน่นายไม่ลงไปแล้ว ลงไปดิ เราลงไปเองก็ได้วะ ลงไปก่อนเราลงไปก่อนเราลงไปก่อน ลงไปก่อนมาลงมาลงมาลงมา นายลงมาเอาละเราโดดขึ้นเราโดดขึ้นโดดขึ้น เอาละเอาละมันน่าจะโง่มันน่าจะโง่เอาตามขึ้นมาว่ะ มันตามขึ้นมาว่ะ อุ้ยทำไงดีวะ ลูกเราจะตายกันวะเนี่ยอุ้ย ถอยดิถอยถอย อุ้ยถอยดิไม่ได้แล้วน้องพี่ต้องไปเฉาะไอ้นี่เขา ลงก่อนลงก่อน อุ้ยลูกเราจะตายเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามันกัดมันตายมันกัดมันตายลูกอย่าลูกอย่า ลูกอย่ากัดมันตายลูกอุ้ยขึ้นขี่ดิ ตายแล้วมั้งน่ะโอ้โหว่า วู้ กว่าจะหาตัวแบบนั้นเจอลูก หาเอ้ย เซ็งเลยน้องแม่งเอ้ยมันหายากนะเว้ยเลเวลสูงแบบเนี้ยแล้วกว่าจะรอดมาได้แบบนี้แบบไม่มีตัวอะไรกวนน่ะ พี่ต้องทำทางใหม่แล้วล่ะทำให้ตัวนั้นขึ้นไม่ได้ด้วยป่ะ ประมาณนี้มันน่าจะขึ้นไม่ได้ปะ ไม่รู้นะครับ ประมาณนี้พอเนาะ แล้วก็ทุบอันนี้ออกไป2อันดีกว่า โอเคให้เหลือแค่นี้พอ คิดว่ามันน่าจะขึ้นไม่ได้ปะ แต่เราน่าจะขึ้นได้อยู่ เพราะว่ามันต้องหาเหลี่ยมไงถ้ามันไม่หาเหลี่ยมมันจะขึ้นไม่ได้โอเค เอ้า ตัวนี้เวล25ไม่เอาหรอกมากัดเลยดีกว่ากัดเลยดีกว่ามากัดมันไม่โดนเลยลูกกัดมันให้โดนดิ กัดมันให้โดนดิ โอ้ยเรากัดเข้าน้อยอ่ะ มาเอาทองมาเอาทองมาเอาทองมา เอาทองมาเอาทองมาหุ้ยมันไม่ตายทีวะ โอเคได้ทองมานะครับได้ทองมาเลือดเราลดรัวๆเลยน้องเอ้ยเนื้อก็เต็มตัวด้วย เดี๋ยวต้องทิ้งเนื้อก่อนน้องเอาทองมาไว้นี่ drop อไปเลย อ่ะ ไม่รู้ว่าใส่หมวกมันจะเกิดมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ดูที่โกเลมตัวนี้เลเวลอะไรวะ เวล8เลือด 5,000 นะครับ ไม่เอาน้อยไป ตัวนี้เราดูไปยังวะเหมือนจะดูไปแล้วปะ เราต้องดูไปแล้วนั่นแหละอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยว13มา3ก็มาหุ้ยตัวนู้นก็มาว่ะ มาพร้อมกัน2ตัวเลยว่ะอ๋อตัวนู้นมันดับไปแล้ว มา อุ้ยเราจะตายแล้วเนี่ยเราจะตายแล้วเนี่ยรีบกัดมัน โอเคได้ทองมาอีก10ว่ะ โอ้ได้ทองเยอะอยู่นะ10ก้อนเลยอ่ะโอ้ค่าโกเลมนี่มันดีจริงๆ พี่ต้องไปรอให้เลือดลูกรีก่อนว่ะงั้นไม่ไหวว่ะ หรือพี่ใช้สูตรออกเกมเข้าใหม่วะ โอเคพี่ขอลองออกเกมเข้าใหม่ครั้งหนึ่งแล้วกัน อ่ะฮะใช้สูตรนี้แหละ ให้สัตว์มันเกิดใหม่นะครับ เอาละครับผม หลังจากที่ออกเกมไปประมาณ 7,468 รอบนะครับ พี่ก็ยังไม่เจอตัวที่พี่ต้องการเลยอ่ะนี่โกเลมเลเวล37ตัวนู้นเลเวลอะไรวะอุ้ยไม่ต้องมาโกเลม เราไม่เอากับนายเจ้าตัวนู้นตัวนู้นเลเวลอะไรวะ พี่อยากจับตัวนี้มากกว่าวะตัวนี้เป็นตัวเมียด้วยเลเวล37อุ้ยมีเวลสูงกว่านี้ปะวะ วู้ โกเลมไม่ต้องตามเราไม่เอานายนายเวลน้อยเกินโอ้โหมันกว้างเรามันกว้างเรา เราไม่สู้เราหนีเราหนี เฮ้ยตัวนี้เลเวลอะไร นายอย่าตายนะอย่าตายนะ เวล25เหรอ เวล25ก็น้อยไปว่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โกเลมตัวนี้เวลอะไรเวล44เอาแม่งแล้วมาโกเลมตามเข้ามา ต้องเอาตัวนี้แล้วน้องเขาออกเกมไปแบบหลายพันรอบแล้ว อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  หนีแล้วลูกหนีวิ่ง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  ไม่มีโกเลมตัวอื่นแล้วใช่ไหมเนี่ยมีตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย พี่อยากจับไซคอบมากกว่าวะ เอาน้องไป หวังว่าตัวนี้จะไม่ตายอีกนะ โอ้มันตีแรงว่ะมันตีแรงว่ะ มาลงไปโอเคขึ้นไปขึ้นไปลุกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นมาไม่ได้นะขึ้นมาไม่ได้นะเอาละ สรุปวันนี้เราคงได้จับโกเลมนะฮะ วันหลังก็จับไซคอบแล้วกัน โอเค ดูเรื่องฮะ หนูไม่ต้องไปไหนนะหนูอยู่เฉยนะ มันจะไปตีหรือเปล่าตอนที่เรายิงอ่ะถ้าโกเลมมันสู้มันต้องแบบนั่นเราแน่เลย ไปอยู่ไกลหน่อยไปลูกไป อยู่ไกลไป แบบไม่ต้องเห็นกันอะไม่ต้องเห็นกัน อย่ามาห้าวกับผมครับผมลูกผมโหดนะฮะ อย่าไอ้ตั๊กแตนโยงโย ถูกโยทัดดอกจะปา มา เอาละน้องไปกันไปกันหนูอยู่นี่นะครับไปจัดการโกเลมก่อน เฮ้ยอยากจับไซคอบมันเท่ดีอะแต่โกเลมก็เอาวะเอาล่ะเฮ้ย มันนอนวะ มันนอนในบ่อเฉยเลยวะ เอ้ยดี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  เวล44ใช่ไหม พอได้อยู่ละมั้ง อุ้ย อุ้ยขึ้นไปอุ้ย อุ้ย เอาละ เสียดายว่ะอยากจะลองวิ่งไปดูอีกรอบนึงว่ะ มีอีกไหมแถวนี้มีตัวอะไรอีกไหม พี่น้องอุ้ยตัวนู้นก็มีโกเลมนี่ว่ะ เวลอะไรวะดูดิ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยตัวนู้นเวล49ว่ะ เอาตัวนู้นไหม เราไปล่อก็เสี่ยงอยู่นะ จับแม่ง2ตัวเลยว่ะ เดี๋ยวจับ2ตัวไปเลย เออโคตรเท่โคตรเท่ จับ2ตัวได้นี่โคตรเท่แน่นอน แต่เราจะหนีไอ้พวกนี้ได้ยังไงอ๋อเดี๋ยวมันก็ไอ้นั่นกันน้อง เดี๋ยวมันก็ตีกันเองนะน่ะเดี๋ยวมิโนทอร์กับไอ้หมามันต้องตีกันเองละ เฮ้ยนู่นอีกตัวนึงโกเลมโคตรไกลเลย ไม่อยากส่องเลยอะส่องกลัวเจอเวลสูงว่ะ เฮ้ยไม่สูงหรอกเลือดแค่5,000เอาตัวนี้แหละมา ตามข้ามาเออตามมาตามมา ตามข้ามาตามข้ามา อุ้ยโดนแล้ว17 17หวังว่าจะพอไหวอยู่หนูไม่เอาวิ่ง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  นี่แหละนี่แหละมาตามมาตามมาตามมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  แต่เจ็บไม่เยอะนะฮะเจ็บไม่เยอะตามมาดิตามมาดิอ้าว โอ้โหอะไรมันทำท่าจะนอนอีกแล้วเอ้า ขี้เซาอยู่ในมาตามมา ติดอะไรของนายเนี่ยเอานอนอีกแล้วเหรอมานี่ ทำท่าจะนอนเรื่อยเลย ขี้เซาเหลือเกินอ้าววางไม่โดนวายวายวายวางไม่โดนวายวายวาย มาตามมาตามมาเร็วมาดิตามมาตามมา วายวายวายตามมาเลยตามมาเลย ตามมาดิตามมาดิไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกฟางไม่โดนฟางไม่โดน ตามมาดิ เอาจับ2ตัวน้องจับโกเลม2ตัวโคตรโหดโคตรโหดไอ้แมงป่องอย่านะ แมงป่องอย่านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับโกเลม2ตัวจับโกเลม2ตัวมาดิมาดิ เฮ้ยไม่เดินกลับว่ะ เฮ้ยไม่เดินกลับเฉย เอาลองล่ออีกทีหนึ่งน้องลองล่ออีกทีหนึ่ง เอ้ยมานี่มานี่มานี่เออมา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  มันก็จะติดตัวนี้ป่ะวะ เร็วเร็วมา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  โอเคเดี๋ยวให้มันมานอนแถวนี้แหละ ตามมาตามมาตามมา ตามมาป่ะวะ สนุกดีวะเอออุ้ยโดนนี่ว่ะ อุ้ยโคตรโหดโคตรโหดเอาลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิเออลงมาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเสร็จค่าแล้วครับพี่น้อง2ตัวเลยนะฮะ เอาล่ะกระสุนเรามีเยอะอยู่ในช่วงที่ reset ป่ะพี่ครับไปอีก51ลูกนะฮะ ค่าศพเท่าไหร่วะแต่ละตัวเนี่ยเป็นหมื่นแน่นอนส่องดูดิ ตัวนี้10,000นะฮะ ตัวนี้ล่ะ ไหนวะ โอ้ยส่องยากว่ะอ๋อมันหลับไปแล้วตัวนั้น <laughs> ปล่อยให้มันหลับไปแล้วกันเอาตัวนี้ก่อนก็ได้มา ปึ๊บนี่แน่หนึ่งดอกเข้าเท่าไหร่วะส่องดูดิ เข้า900ว่ะก็ต้องยิงประมาณ10กว่าดอกอะ จัดไปฮะถ้างั้น ใส่หัวไป หัวเขาให้ หัวเขาให้ ยิงไปยาวๆครับน้อง โกเลม2ตัวต้องโหดแน่นอนรับรอง11นัดโอเค11นัดหลับเรียบร้อยฮะ เอาละให้มันนอนไปก่อนพี่ยิงตัวนี้ก่อน ปุ๊บเข้าให้ เข้าปะวะเอาเข้าวะเข้าวะเข้าวะมา มาดิมา มาดิมาต้องไม่ให้มันตีต้องให้มันตีถ้ามันตีเดี๋ยวตีโดนตัวนู้นแน่นอน เอาดิมา อุ้ยอุ้ยยังจะคว้างอีกเหรอยังจะคว้างอีกเหรอ คว้างทำไม เดี๋ยว49นะครับ จับแม่ง2ตัวเลยครับโคตรโหดฮะ เอา ขึ้นมา 5,000 แล้วน้อง 5,000 แล้ว เฮ้ย ลูกเราโดนตีอ่ะนู่นน่ะอ๋อมันตีเขานี่หว่า 1,400 อ่ะถ้าขึ้นตัวสื่อสีแดงคือมันตีเขาเว้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ลูกเราโหดอยู่แล้วไอ้นี่คว้างกูจังเลยคว้างกูจังเลย คว้างกูจังเลยหลับไปได้แล้ว สั่นแล้วสั่นสั่นหลับไปดีครับหลับไปดีครับ น้อง เอาละมันน่าจะกินหินนะ พี่ดูมาแล้วมันกินหินในนี้แหละมา กิน sandstone นี่แหละมา เปิดตัวขึ้นมาครับผม เลือด 13,000อ่ะคิดดูเหอะโคตรโหด เอาไป แบ่งคืนมาบ้างดิ เอ้ยแบ่งคืนมาบ้างแบ่งคืนมาบ้าง แบ่งกันกินนะลูกนะลูก2คน เปิดขึ้นมา ส่วนนายเอาไปหมดเลยนี่แบ่งคนละครึ่งนะลูกนะ เขาน่าจะไม่มีเพศนะเนี่ยน่าจะผสมพันธุ์ไม่ได้นะ เยี่ยมดีครับจังหวะนี้ ปล่อยให้เขานอนไปแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปรับลูกชายก่อน ไอ้ลูกหมายังอยู่ไหม ลูกหมายังอยู่ว่ะ หมายืนน่ารักเลยว่ะ วันนี้แม่อารมณ์ดีแม่มีอารมณ์ดีนะฮะ อะไรกันเนี่ยมายืนกันทำไมมายืนกันทำไมอุ้ยเผลอกัดจิงโจ้ไปขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ เอาละเอาละ หมา2ตัวโกเลม2ตัวเอ้ยหมา1ตัวโกเลม2ตัวใครมันจะสู้วะอยากจะรู้เหมือนกัน ชื่อ โอ้โหกระโดดลงมาเลย ตื่นยังอะลูกช้าจัง วู้ฮู้วู้ฮู้ ดีใจดีใจวู้ฮู้ วู้ฮู้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ดีใจหรอกขึ้นไม่ได้ <laughs> หาทางขึ้นไม่เจอ ทำทางขึ้นหน่อยเว้ย ขึ้นได้แล้วปึ๊บ ปึ๊บ ต้องแบบนี้ดิแบบนี้ดิ โอเคฮะ แล้วเมื่อไหร่จะตื่นกันแล้วเนี่ยตื่นช้าจัง ลูกชายลงบล็อกไปก่อนไหมหรือจะไปด้วยกันยังไงอาการ ไปด้วยกันไหม แต่ว่าในตัวเขามีของนะดิ ในตัวเขามีของเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายตัวเขาไปใส่ตัวนู้นก่อน เฮ้ย ไม่เห็นกินอะไรเลยอ่ะมันไม่ขึ้นเทมนี่หว่า เอ้า มันไม่ขึ้นเทมว่ะน้องมันกินอะไรอ่ะ เนี่ยมันกิน sandstone ไม่ใช่หรอ แต่ตัวนี้มันไม่ขึ้นเทมว่ะ เอาอยัางไงวะเนี่ย พี่ก็ใส่ sandstone ไม่ให้ไม่ใช่หรอวะ ตัวนี้ก็ไม่ขึ้นว่ะเอางานงอกว่ะ อ๋อนี่มัน sand เฉยๆนี่ว่ะเอาเกือบไปแล้วกู ดีนะไม่เปิดดูอันนี้แปลว่า sandstone อะ นี่ต้องอันนี้น้อง เอาทรายให้มันกินเฉยมันไม่ได้กินทรายไอ้บ้า เอ้ยได้ทันทีเลยน้องโอ้โห เกือบไปแล้วกู เกือบแป๊กแล้ว ขึ้นไม่ได้ว่ะขึ้นไม่ได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมา ต้องได้เลยแน่นอนตรงนี้ ฮึบทิ้งดึง เอาละเอาละ สองโกเลมผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ใส่อานก่อน ใส่อานไปตัวนี้เวล49นะครับเอาน้องขึ้นมาก่อนเอาน้องขึ้นมาก่อน น้องโกเลมขึ้นมานี่นะ ขึ้นได้ไหมลูกโอเคขึ้นได้อยู่ครับขึ้นได้อยู่ครับ เอาละแล้วขอยืมอานหน่อยนะลูกนะ ขอยืมอานไม่ให้ตัวนู้นหน่อยนะ เฮ้ยมันถอดอานไม่ได้ด้วยว่ะ เอาถอดอานไม่ได้เหรอ ลงบล็อกไป โชว์โอเคฮะแล้วก็เอาอานมา เอาละเอาละมาใส่อานให้ลูกมา ดูท่าทางจะลำบากเนาะ น่าสงสารน่าสงสาร โอเคครับผม จัดไป เอาละขึ้นไม่ได้ครับจริงด้วยฮะ <laughs> ต้องทุบอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เอาละลงได้แล้วลงได้แล้ว โอเคมา ไปลูกไป โอเคขึ้นให้ถูกเหลี่ยมลูกขึ้นให้ถูกเหลี่ยม จัดไปฮะ มา3ตัวไปช่วยกันลุมแม่งเลยพวกเนี้ย ต้องเอาตัวนี้ออกมาก่อน มาไปกันด้วยกันเลยนะครับใครเก่งก็ได้อยู่นะฮะใครไม่เก่งก็ตายนะฮะ ไปเดี๋ยวพี่ขี่ตัวนี้ไปนะ ไปลูกตามมาทุกตัวตามมา จัดการมันลูกจัดการมัน อ้าวจัดการมันลูกจัดการมัน อ้าวแล้วเจอลูกผมเจอลูกผมหน่อยเจอลูกผมหน่อยนี่นี่ อะไรครับอะไรครับจะตายหรือเปล่า จะตายหรือเปล่าครับมา สามตัวเนี่ยช่วยกันเนี่ยสามตัวเนี่ยช่วยกันเนี่ยมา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  เอาอีก ตายยากว่ะไอหมาไม่ตีเลยไอหมาวิ่งอย่างเดียวเลยอะ เอาโกเลมข้างหน้าว่ะจัดโกเลมดิเวลอะไรวะเนี่ย เวลอะไรเวล7ตายไปดิมา ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันหากินหน่อยช่วยกันมาหากิน ตีเข้าไปตีเข้าไปดิ ตีเข้าไปดิมานี่ เอาละน่าจะได้เวลกันมาบ้างแล้วอัพเวลไปดิหูได้มา40เวล โคตรเยอะเอ้ยแจ่มว่ะอัพเลือดได้ครั้งละ100นะครับ เอาละเลือด 10,000 พอดี ที่เหลือ damage ไปรัวๆ เอาละนี้เสร็จแล้ว ยับไปตัวนู้นมั่ง นายได้กี่เวลมาดูดิ นายได้เวลเนี่ยอะไรวะ ไม่เป็นไร เวลเดียวก็ไม่เป็นไรไปครับไปกันต่อไปกันต่อสนุกดีนะครับ ไม่ต้องกลัวใครแล้วจังหวะนี้ มาฮะไหนมาใครมันห้าวใครมันห้าวนี่แหละไอหมาข้างหลังเนี่ยจัดไปดิ ทุกคนช่วยกันเร็ว วิว ช่วยกันตีดิลูกช่วยกันตีเร็วช่วยกันตีเร็ว ตีให้โดนมันตีให้โดนมัน ตีให้โดนมันเอ้ยตามมาลูกทุกคนตามมาทุกคนตามมา ไหนวะใครมันอยู่ไหนมั่งวะ ตามมาหรือเปล่าตามมานะ ใส่ขอบมา ใส่ขอบมาตีก่อนตีก่อนสองทีเอาที่เหลือจัดการ จัดการกันลูกจัดการกันจัดการกันสิมึงจะได้เวลมึงจะได้เวลจัดการมันจัดการมัน เอาไอ้ตัวนี้ก็มาเหรอไอ้ตัวนี้ก็มาเหรอมาดิ ก็ไม่ได้กลัวนะมึงก็เจอกับเราเราเจอกันตัวตัวเลยมาตัวตัวมาตีเขาไม่แรงเท่าไหร่วะ อ๋อลืมไปว่าไอ้ตัวจระเข้มันมีเกราะนี่มา เอาล่ะเรียบร้อยไปแล้วน้อง น่าจะได้เวลเพิ่มมานะ แล้วมีอีก2เวลนะครับ ส่วนลูกชายคนนี้ ลูกโกเลมคนนี้น่าจะได้เวลแล้วล่ะไปอัพให้เขาหน่อย โอเคได้23เวลนะครับ เลือดเขาพอละ 13,000นะครับ พี่อัพเป็น damage ไปรัวๆเลย เอาล่ะครับผม เรือ มาทุกคนตามมา เฮ้ยเฮ้ยโกเลมข้างหน้าว่ะเก็บท้องหน่อยเก็บท้องหน่อย มา มา เฮ้ยทุกคนจัดการเร็ว จัดการมาทั้งหมดมาดิมาดิมาดิ มาใครมันห้าวมามามา มาดิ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 มา มากันให้โชคมากันให้โชคเฮ้ยมีประตูมาลูกจัดการมาดิรอให้มันตีก่อนหน่อยแล้วตีมัน เฮ้ยไอตัวใส่หมวกก็มีว่ะ ไอตัวใส่หมวกก็มีว่ะ เหมือนจะเวลสูงปะวะเมื่อกี้เห็นมันสู้กับตัวอื่นอยู่แล้วมันไม่ตายอ่ะ ไอหมามึงก็ไปช่วยเขาสู้ดิมาวิ่งตามตูดอยู่ได้ สู้ไปดิสู้มันตีมันตีมัน ตีมันดิลูกไปตีมันแล้ว ตีมันเฮ้ยตัวนี้เวลอะไรวะ อยากส่องดูป่ะ เวล37โอ้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ปล่อยไปก่อน แล้วก็เวลสูง โอเคพอหอมปากหอมคอนะฮะ พี่ว่าน่าจะพอได้แล้ว เป็นไงครับคลิปนี้2จอมโหดนะครับโกเลมเดี๋ยว EP หน้าพี่ต้องจับไอ้ไซคอปให้ได้เลยว่ะ เฮ้ยเสียดายเนาะเพราะว่าเขาเท่นะฮะ เอาล่ะแล้วคอยติดตาม EP หน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ